สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่ม กรรชัยประกาศกร้าวถึง กล้วยเจ้าของหมา งานนี้เจอของจริง จากประเด็นอลเวง เจ้าของหมาประกาศตามหา ทองดี ใครเจอให้รางวัล ห้าหมื่น บาท โดยคุณ โอเล่ ผู้ที่พบหมาคนสุดท้าย ได้ออกมาโพสต์ว่า เจ้าตัวได้นั่งเฝ้าหมาอยู่ทั้งวัน แต่กลับไม่ได้เงิน และฝั่งของทางเจ้าของหมาได้ออกมาสวนว่า ที่ไม่ให้เพราะไม่ใช่คนแรกที่เจอหมา ผู้ที่เจอคนแรกคือ ร้านหมูกระทะ และกลายเป็นประเด็นถกเถียงจนต้องพากันมาเคลียร์ในรายการดัง โหนกระแส ในรายการโหนกระแสตอนทองดีอยู่ไหน ใครคือผู้พิชิตเงินรางวัลตามหาทองดี คุณกล้วยเจ้าของหมาได้มอบเช็คเงินสด สองหมื่น บาท ให้กับเจ้าของร้านหมูกระทะ โดยได้ให้เหตุผลว่าจะให้คนที่เจอหมาคนแรกเท่านั้น ด้านเจ้าของร้านหมูกระทะก็เลยได้บอกว่า ที่ผมประกาศว่าจะไม่รับขอกลับคำว่าจะรับแล้ว เพื่อมอบให้โอเล่ผู้ที่พบหมาเป็นคนที่สองต่อไป และทางหนุ่ม กรรชัยได้มอบเงิน สองหมื่น บาท ให้โอเล่ไว้ก่อน ทว่าต่อมาหลังจบรายการหนุ่ม กรรชัย โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หนุ่ม กรรชัย ที่ทำเอาคนแห่ไลค์กันเป็นแสน พร้อมงงกันทั้งประเทศระบุว่า เช็คที่คุณกล้วยจ่ายในรายการ ให้กับคนเจอ สุนัข สั่งจ่ายพศ สองพันหกร้อยหกสิบแปด คืออีก หนึ่งร้อย ปีถึงเบิกได้ งงมาก ล่าสุด วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุ่ม กรรชัยยื่นคำขาดกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงคุณกล้วยเจ้าของเจ้าทองดี ให้เวลา ห้า วัน นำเช็คมูลค่า สองหมื่น บาทมาให้ ไม่งั้นจะส่งทนายความดำเนินคดี โดยหนุ่ม กรรชัยประกาศกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว่าจะขีดเส้นตาย ห้า วัน คุณกล้วยเจ้าของหมาทองดี ถ้าหากไม่นำเช็คเงินสด สองหมื่น บาท มาให้เตรียมส่งทนายดำเนินคดี เนื่องจากเช็คเงินสดที่เจ้าของมอบให้ผู้ที่พบหมานั้นมาพบทีหลังว่าสามารถขึ้นเงินในปี สองพันหกร้อยหกสิบแปด หรืออีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า จึงได้มอบเงินส่วนตัว สองหมื่น บาท ให้กับโอเล่ ผู้ที่เจอเจ้าทองดีไปก่อนแล้ว พร้อมบอกอีกว่าเงินค่าจ้างทนายอาจมากกว่า สองหมื่น บาท แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะถ้าอีกฝ่ายมีความผิดจริงก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ